สวัสดีครับทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะวันนี้มาโคตรเช้าเลย ตอนนี้อยู่กับ Weak Piece Update เจ็ดจุดห้า นั่นเอง ก็อัปเดต เจ็ดจุดห้า นะครับ จะเพิ่มสีฮาคิเข้ามา นี่เป็นไง อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ มันสุ่มให้มาเลยนะ นี่เป็นไงสวยไหม เหมือนตรงดาบจะไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เนี่ยโคตรสวยเลย นะ ฮาคิไม่รู้บวก damage ยังไงนะ มา วันนี้เราสอนเปลี่ยนสีกัน ก็อัปเดตก็จะมีแค่นี้มั้งไม่มีอะไรอีกแล้วมั้ง อืม เลือดห้าพัน นี่ฮะ black market ตรงนี้ เออ จะใช้เงินหรือใช้ ห้าสิบ เอส พี ก็ได้ ผมใช้เงิน อ่า โอเค สุ่มแล้วใช่ป่ะ เอ้า ไม่เปิดให้อ่ะ อุ้ย สีส้ม เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยนะว่ามีสีอะไรบ้าง เมื่อกี้สีส้มใช่ป่ะ สีเหลืองฮะ สีขาวเหรอ น่าจะมีแค่สาม เหมือนเห็นใน เอ่อ ในนี้เขาบอกมีสามสีป่ะ สามสี่สีอะ นี่ไง ครบแล้ว นี่ก็จะมีสีม่วงนี้ด้วย ผมชอบสีเหลืองอะ ขอ ขอสีเหลืองก่อน สีเหลือง นี่ไง โคตรเท่ เอาล่ะ ดูกันว่ามันเพิ่ม damage หรือไม่ ก็ไม่นะ ก็ damage เหมือนเดิมนะ เพิ่มมาก็จะมีแค่นี้อัปเดตนี้มีแค่นี้ครับ ผลปีศาจยังไม่มีนะ ใช่ปะ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวเกลือให้ดู อืม ขอเกลือแป๊บ ลืมดูหน้าเกมด้วยว่ามีผลอะไรมาใหม่ป่ะ ดรอป โอ้โห เคมทั้งนั้นเลย ก็เหมือนยังไม่มีมาใหม่นะฮะ มา ก็ตรงนี้ครับ บอสเขา เอ่อ ได้ เอ่อ เหมือนเห็นใน Discord นะครับว่า ไอ้บอส เอ่อ ทำสองดาบอะ ตอนนี้นะครับเขาได้ปรับแล้วนะ ให้แบบโอกาส drop ง่ายกว่าเดิม ก็ใครยังมีก็ไปหาซะ เอ่อ ผมก็ยังไม่มีอะ มีตั้ง ห้าร้อยสามสิบ เอส พี ยังไม่ ยังไม่ drop เลยนะฮะ อ่ะ เอาล่ะ ส่วนอัปเดตนี้ก็มีแค่นี้ครับ ฮาคินะ ก็ถามว่าสวยไหม ผมว่าสวยแหละ เอาล่ะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย